วันนี้ก็พามาตัดแต่งโหระพาแล้วก็ขยายพันธุ์โหระพาอีกแล้วนะคะ ทุกคนชอบมากๆเลยนะคะ โหระพาใบใหญ่ๆแบบเนี้ยวิธีการดูแลนะคะก็คือขยันตัดใบแล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินให้เขาค่ะ โหระพานะคะ ยิ่งเราตัดแต่งนะคะ เขาก็จะยิ่งแตกยอดใหม่มาให้เราเด็ดกินอยู่เรื่อยๆเลยค่ะสำหรับวิธีการขยายพันธุ์โหระพานะคะป๊อปก็เคยลงไว้แล้วนะวิธีแบบง่ายๆเลยนะทุกคนแค่เรานะคะ ตัดยอดโหระพานะคะ ออกมานะคะทุกคน เมื่อเราได้ยอดที่เราต้องการแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ทำการลิดใบนะคะออกนะคะบ้างนะคะ บางส่วนไม่จำเป็นต้องลิดออกให้หมดนะคะ เหลือไว้บ้างก็ได้ นี่ป๊อปก็ตัดอีกหนึ่งกิ่งนะคะ วันนี้เราจะเอาโหระพาไปขยายพันธุ์ด้วยกันทั้งหมดสองกิ่งนะคะ โหระพาใบใหญ่ๆอวบๆแบบนี้นะเขาบอกเลยว่ากลิ่นหอมมาก ให้เรานำแก้วนะคะ ใส่น้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำอัดลมขวดน้ำอัดลมตัดครึ่งใส่น้ำมาก็ได้นะคะ แล้วก็นำกิ่งโหระพาไปแช่น้ำไว้แบบนี้ ทิ้งไว้เป็นเวลา เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ โหระพาก็จะมีรากออกมาค่ะ พอเขามีรากเราก็ย้ายลงดินปลูกแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นต้นที่เราย้ายมาแล้วนะคะ ทุกคน เท่านี้ทุกคนก็จะมีโหระพานะคะ ไว้กินเรื่อยๆเลยค่ะ วันนี้เราก็มาแชร์เทคนิคขยายพันธุ์โหระพาแล้วก็ตัดแต่งกิ่งใบโหระพาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆนะคะ เพิ่มเติมก็สามารถกดติดตามเราไว้ได้นะสำหรับคนที่เพิ่งแวะผ่านเข้ามาชมคลิปใหม่ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ